ดูที่ชลบุรีหน่อยค่ะเรื่องของอดีตแก๊งเงินกู้ค่ะที่เพื่อนร่วมงานเก่าเขาไม่ยอมให้ออกจากแก๊งนะคะก็ปรากฏว่าบุกไปใช้อาวุธทำร้ายร่างกายทีมงานเก่าจนบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพที่มีการบันทึกเอาไว้ได้นะคะกล้องวงจรปิดค่ะผู้ชายสี่คนนะคะขับรถกระบะแล้วก็ไปหานายพาคินคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะค่ะจากนั้นลงมือทำร้ายร่างกายคือเอามีดอิโต้ค่ะตามรายงานข่าวคือเอามีดอิโต้เนี่ยฟันไปที่ศีรษะ
อืม ครับ
สามสี่ ครั้งคุณกาย
ครับ
แล้วก็เดินกลับขึ้นมาขับรถออกไปอย่างใจเย็นเขาเป็นแก๊งทวงหนี้เก่าอ่ะใช่ไหมคะเหตุการณ์นี้คือช่วงตีสองที่ผ่านมานะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายพาคินที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะถูกฟันศีรษะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นร้านค้านะคะนี่ดูบาดแผลนะคะโอ้ฟันไปตั้ง
อืม
สามสี่ ครั้ง
ครับ
นะคะเจ้าของร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเขากำลังนั่งอยู่ในร้านจู่ๆวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขับรถกระบะลงมาแล้วก็ฟันผู้บาดเจ็บนะตรงหน้าร้านเลยไม่ยั้งเลยค่ะพยายามจะห้ามก็ไม่ฟังนี่ดูตรงจุดเกิดเหตุนะคะนี่มีเส้นผมอยู่กระจุกหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
ภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยขยายความแบบนี้ค่ะบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมาขอทำงานด้วยเพราะว่าบอกกับเธอบอกว่าไม่อยากไปเก็บเงินกู้นอกระบบแล้วเขาก็เลยให้โทรไปคุยกับหัวหน้าเก่าซะนะคะไปโทรคุยกับเขาก่อนแต่ว่ากลับโดนข่มขู่กลับมานะคะช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแก๊งนี้ก็เคยมาอุ้มนะคะผู้บาดเจ็บเนี่ยไปทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ได้ลงบันทึกประจำวันก็เคยขอร้องนะคะว่าอย่ามาวุ่นวายหน้าร้านเพราะว่าเธอก็มีลูกเล็กด้วยไปฟังเสียงตอนที่เขาคุยโทรศัพท์กันหน่อยค่ะ
มึงมึงไม่ข้องใจมึงสะกิดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวกูขับรถขับขับรถไปหาก็ได้แค่นี้ทำไมอ่ะกูไม่ได้ไปไวๆเลยแต่มึงอ่ะมึงอ่ะมามาแต่กูกูเอาเด็กกูมาสอนแล้วเวททำโทรมาอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมถ้าถ้ามึงอยากจะเป็นลูกพี่มันมึงเอามันไปเลี้ยง
อ่ะลองคุยกับนายภาคินนะคะออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะตอนนี้นี่โหดูสภาพนะคะถูกฟันไปตั้งหลายครั้งนะคะเย็บเจ็ดเข็มค่ะเห็นแบบนี้นะคะแล้วตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำไปหมดเลยเขาบอกเขารู้รู้จักคนที่มาทำเนี่ยมาทำร้ายเนี่ยรู้จักดีเป็นรุ่นพี่
ครับ อืม ครับ
ที่เคยทำงานด้วยกันแต่ว่าเขาไม่อยากทำงานแบบนั้นแล้วนะก็เลยทะเลาะกันมานานแล้วแหละเรื่องนี้แล้วก็เคยถูกอุ้มไปทำร้ายด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่เมื่อคืนน่ะรู้สึกไม่ปลอดภัยจะไปแจ้งความที่สภ.ศรีราชาให้ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็จะไม่ยอมความด้วยเพราะว่าทำแบบนี้อุกอาจมากค่ะ
เมื่อก่อนผมทำงานกับเขาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตั้งแต่ผมออกมาเนี้ยเขาก็จะพยายามแบบ
ครับ
พยายามมาวุ่นวายกับผมมาหาว่าผมโกงตังค์ไปบ้างโกงตังค์ไปบ้างอ่าไอ้นี่เขาบ้างเขาพยายามเหมือนแบบหาเรื่องผมตลอดคือเรื่องค่างวดรถ
ครับ
อ่าแล้วทีเนี้ยผมก็เลยคุยกับเขาว่าเอออย่าเอาไงพี่สรุปอย่างนี้พี่คือแบบมาซาเวียผมอะไรอย่างเงี้ยพี่คือเขาไม่ยอมจบสักทีอะพี่
อ่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะก็ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ร้านก็ไม่ได้เปิด
ครับ
เนี่ยปิดเงียบเลยเพราะว่าภรรยาเจ้าของร้านที่เคยให้ข้อมูลกับเราก่อนหน้านี้ก็บอกว่า ตอนเที่ยงอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายยังให้ลูกน้องพิมพ์ข้อความมาข่มขู่อยู่เลยขู่ทั้งเธอด้วยขู่ทั้งผู้บาดเจ็บด้วย
อืม ครับ
ก็กลัวว่าจะถูกกลับมาทำร้ายอีกค่ะอยากจะให้ตำรวจช่วย จับคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนะเหตุมันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะแล้วโดนขู่เนี่ยด้วยนะคะ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ
นี่นะฮะเย็บไปอะไรเจ็ดเข็มนะ
ใช่
แล้วเขาไม่ได้มีความ เห็นอกเห็นใจหนูกับลูกหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามาอุกอาจเกินไป แล้วเขา เขาเจตนาเจตนาจะเอาชีวิตอะพี่เพราะว่าเขาเน้นที่หัวอย่างเดียวเลยแล้วคือหนูอะไม่สบายใจเพราะว่าหนูอยู่กับลูกหนูสองคน
อ่ะคุณผู้ชมครับ